สวัสดีครับผมวัฒวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับมื้อนี้มาพาพี่น้องมาอัปเดตอ้อยนะครับ
ครับผม ครับ
เอ่อ
มื้อนี้
บรรยากาศเอ่อตอนเช้าๆนะครับพาพี่น้องมาอัปเดตอ้อยบ่แม่นว่าพยวัฒนาก็จะพามาอัปเดตแต่มันสำปะหลังนะครับเอ่อเพราะวัฒนาก็เอ่อมีอ้อยคือกันนะครับเอ่อมีแปลงอ้อย
ครับเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเนาะ
ครับเมื่อคืนฝนตกนะครับ
อืมฝนตกครับบรรยากาศตอนเช้าๆมื้อนี้นะครับ มื้อนี้เฮาอยู่พื้นที่จักไร่ครับมื้อนี้ครับ
เอ่อมื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตอ้อยนี่ครับอยู่ที่ประมาณยี่สิบไร่นะครับ
ยี่สิบไร่นะครับพันธุ์อ้อยที่เฮาอยู่ตรงนี้คือเป็นพันธุ์พันธุ์ใดครับ
ครับ อ่าพันธุ์ขอนแก่นนะครับนี่ครับนี่
เป็นพันธุ์ขอนแก่นเนาะ
นี่พันธุ์ขอนแก่นนะครับ นี่ครับพันธุ์ขอนแก่นครับ
นะครับ อืม
นี่ครับเป็นพันธุ์ขอนแก่น
เป็นพันธุ์อ้อยขอนแก่นนะครับอ่านะครับตอนนี้เฮาได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่ออะไรครับเฮาใส่อีหยังแหน่ครับในการบำรุง
ครับ อ๋อใส่ปุ๋ยนะครับเฮากะ
ดูแลรักษา
อ่าเบื้องต้นเฮากับตอนปลูกเนาะครับอ่าเฮาก็ใส่ปุ๋ยโรงงานนะครับ อันนี้เฮาเป็นอ้อยโรงงานนะครับแล้วก็ อ่าบ่แม่นว่าปุ๋ยเพิ่นบ่ดีนะครับปุ๋ยเพิ่นก็ดีนะครับเพียงแต่มันแพงนะครับเฮาก็ต้องอยากลดต้นทุนนะครับเพื่อเพิ่มผลผลิตเพื่อต้องการเงินอ่าเฮามีกำไรเนาะครับเพื่อต้องการให้มีกำไรนะครับอืม
อืม
แล้วก็เบื้องต้นเฮาปลูกเฮาก็ต้องใส่ปุ๋ยโรงงานนะครับเพราะว่ามันจะลงน้ำกันกับอ่าตอนปลูกนะครับนี่ครับ
ครับ ครับ
อ่า มันก็ลงน้ำกันกับตอนปลูกนี่จังว่าอ่า เฮาไถพรวนนะครับกับประมาณ อ่า สามครั้งนะครับนี่ครับเฮาไถพรวนประมาณสามครั้ง
อืม เพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้ดินตรงนี้มันเป็นดินนาเนาะเป็นดินให้นาเนาะ
อ่า ครับมันเป็นอ่าหน้านะครับเฮาปลูกมันสำปะหลังมันเน่า
เป็นนาเป็นเขาเขาเขาเอิ้นว่าเป็นนาเหือนาหยังนะครับ
<laughs> ครับมันเป็นหน้าเหือนะครับเฮา
ปลูกมันก็แล้วนะครับปลูกข้าวก็แล้วครับ
ครับ ปลูกเขาก็บ่งามนะครับ
ครับ
มันเพราะมัน
ก็เลยมาใส่อ้อยครับพี่น้องว่าใส่อ้อยนี่คักขนาดครับพี่
ครับเออ พื้นที่ตัวนี้นะครับแต่ก่อนก็ปลูกเขานะครับนี่ครับพื้นที่ตัวนี้ปลูกเขามาก่อนนะครับแล้วก็ต่อมาก็มาปลูกมันสำปะหลังนะครับแล้วก็บ่ได้ผลนะครับ
อืม
<laughs> ปลูกเขาก็บ่ได้ผลนะครับปลูกมันสำปะหลังก็บ่ได้ผลนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่
มัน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 หึม
มันออกมันหึมนะครับมันหึม
มันเพราะว่าน้ำพี่น้องเมืองสังเกตเบิ่งน้ำมันน้ำมันไหลมาตลอด
บอกยังไงว่าน้ำมันมันมันออกเป็นอย่างน้ำค่ำนะครับนี่ครับมันออกเป็นน้ำค่ำนะครับแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้มันเหมาะสำหรับอ้อยนะครับ
อ้อยครับอ้อยประเทศใดครับพี่น้องปลูกได้
อืม ครับอ้อยนี่ครับ อ้อยนี่ก็คือพวัฒนาก็ใส่อ่า พันธุ์อ้อยก็คือพันธุ์ขอนแก่นนะครับนี่
อืมเป็นพันธุ์ขอนแก่นนะ
อ่า ครับบัดนี้ว่ามีมันมีพันธุ์เดียวบ่พันธุ์อื่นบ่มีบ่อ้อยก็มีหลายพันธุ์นะครับอ่าบ่ว่าจะเป็นอู่ทองหรือว่าพันธุ์อื่นๆนะครับแต่ว่าเฮาน่ะเลือกใส่พันธุ์ขอนแก่นนะครับเพราะว่าพันธุ์ขอนแก่นนี่เพิ่นจะบ่มีดอกนะครับพันธุ์ขอนแก่นจะบ่มีดอกแล้วก็เพิ่นจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับลำเพิ่นจะใหญ่ไปเรื่อยๆเออยาวไปเรื่อยๆ
อืม โอ้ จะยาวไปเรื่อยๆเนาะ เพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆ
เออนี่อ้อยนี่มีอายุอยู่ที่นะครับหกเดือนนะครับนี่ครับ
อ๋อตอนนี้อ้อยหกเดือนแล้ว
ครับนี่
ครับ
อ้อยนี่อ่า ปลูกมาแล้วได้หกเดือนนะครับนี่ครับอ้อยหกเดือนนะครับนี่ถ้าเป็นอ่าหนึ่งปีจะซ้ำไหนนะครับ <laughs> นี่แล้วก็เป็นอ้อยตอแรกนะครับนี่ครับเป็นอ้อยตอแรกนะครับนี่ นี่เป็นอ้อยตอแรกนะครับนี่
อืม
แต่เก่าก็
วิธีวิธีการใส่ โฟร์ทรี นี่เขาใส่จังไดครับกับอ้อย
โอ้หลังจากที่เขาใส่เอ่อปกติเขาก็ใส่ปุ๋ยเคมีอยู่แล้วครั้งแรกนะครับครั้งที่สองเขาก็ฉีด โฟร์ทรี นะครับห่างจาก ปลูกมาแล้วกับประมาณหนึ่งเดือนเขาก็ฉีด โฟร์ทรี นะครับอ่าประมาณเดือนละครั้งเดือนละครั้งนี่ครับนี่ครับ ประมาณเดือนละครั้งหรือว่าบางคนก็ยี่สิบวันหรือว่าสิบห้าวันก็ได้นะครับต่อครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
เขาก็ฉีดพ่นบ่ต่ำกว่าสามครั้งอันนี้ฉีดพ่นมาแล้วสามครั้งนะครับนี่ครับ
ฉีดพ่นได้แล้วสามครั้ง
ครับเขาฉีดพ่นมาแล้วสามครั้งนะครับ
อัตราการผสมของ โฟร์ทรี ที่ฉีดอ้อยนี่ประมาณจังไดครับ
อ๋อกับประมาณอ่าหนึ่งช้อนนะครับนี่ครับอ่า โฟร์ทรี นี่ครับนี่ โฟร์ทรี หนึ่งช้อนนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ โฟร์ทรี หนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ นี่ถ้าอ้อยใหญ่แบบนี้แล้วบัดที่นี่เขาต้องใส่สองช้อนนะครับบัดนี้ เขาต้องใส่สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับบัดนี้เพราะอ้อยใหญ่แล้วนะครับ
อืม โอ้
นี่เขาก็ ใส่ โฟร์ทรีนะครับหรือบางคนนะครับหรือบางคนอยากใส่ นี่ครับ จะใส่อะมิโนแบ็กก็ได้นะครับนี่ครับจะใช้ร่วมกับอะมิโนแบ็กก็ได้นะครับอะมิโนแบ็กหนึ่งฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับนี่ครับ
อืม
อันนี้ชุดเล็กเนาะชุดเล็กนี่ก็ ฉีดพ่นได้ไม่ต่ำกว่าห้าไร่นะครับนี่ครับ อะมิโนแบ็กนี่ครับขวดเล็กนะครับถ้าเป็นขวดใหญ่ก็ ฉีดพ่นได้ไม่ต่ำกว่า สิบห้าถึงยี่สิบไร่นะครับนี่
อืมสิบห้าถึงยี่สิบไร่
นี่ครับ ถ้าเป็นอะมิโนแบ็กขวดใหญ่นะครับเพราะว่ามันมันเกี่ยวกันอย่างนะครับมันเกี่ยวกันก็ว่าทำให้เพิ่นมีน้ำหวานนะครับทำให้เพิ่น มีน้ำหวานแล้วก็ไม่ ซี ซี เอส ได้ดีนะครับอย่างกีฬาก็สาม สิบสาม สิบสี่ ซี ซี เอส นะครับนี่ครับเพิ่นก็มี
อืม
ซี ซี เอส ดีแล้วก็เอ่อถ้าเขามี ซี ซี เอส ดีนะครับเอ่อเพิ่นก็เพิ่มเงินให้นะครับเพิ่นก็เพิ่มเงินให้นะครับ
อืมพวกอ่าโรงน้ำตาลเนาะ
ค่าพวกโรคน้ำตาเพิ่นก็เพิ่มให้นะครับเพราะว่าเขามีความหวานหลายนะครับนี่ครับ
อืมเพิ่มความหวานให้กับอ่าต้นอ้อยนำ
ครับแล้วก็พวกที่นี่ก็ทำให้บำรุงคือว่าทำให้ต้นมันอ้วนนะครับนี่ถ้าให้ต้นมันอ้วนแล้วก็ทำให้มันน้ำหนักมันหลายนะครับนี่ครับ
นะครับ อืม
ตัวนี้นี่ครับแล้วก็พวกอ่าป้องกันเชื้อราได้นำนะครับนี่ป้องกันเชื้อราพวกที่ว่าเป็นอ่าโรคภัยไข้เจ็บของอ้อยนะจะบ่มีนะครับถ้าใส่อะมิโนแบคนะครับนี่เออ
อืม
แล้วก็ นี่ครับเบื้องที่เงาหนึ่งเงาหนึ่งมันมันน้อยๆนะครับแต่ก่อนผมก็เฮ็ดเคยเฮ็ดอ่าใส่ปุ๋ยเคมีก็สิได้อยู่ประมาณ เจ็ดตันแปดตันนะครับถ้ามาใส่คู่กันนะครับโฟที่กับอะมิโนแบคนะครับไร่หนึ่งไม่ต่ำกว่ายี่สิบตันนะครับนี่ครับไร่หนึ่งไม่ต่ำกว่ายี่สิบตันนะครับ
ครับ อืม
เอ่อจากว่าแล้วก็ประหยัดลดต้นทุนแล้วก็ เพิ่มผลผลิตนะครับแล้วก็ฉีดง่ายๆนะครับเพราะว่ามันเป็นชีวภาพนะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นไม่ยิ่งไม่ยาก็ฉีดได้นะครับผู้ที่เพิ่นแข็งแรงแน่ก็เพิ่นก็ฉีดได้นะครับคือมันเป็นชีวภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นโฟที่ก็ดีไม่ว่าจะเป็นอะมิโนแบคก็ดีนะครับเป็นชีวภาพนะครับ
อืม
อืม นี่ครับจังว่าอยากให้พี่น้องเปิดใจใส่โฟที่นะครับเพื่อการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตแล้วก็ฉีดง่ายๆนะครับ
ครับ
<laughs> เออแล้วก็ฉีดง่ายๆแล้วก็ฉีดได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นชีวภาพนะครับเขาขึ้นได้ตอนไหนเขาก็ฉีดตอนนั้นนะครับแต่ว่าเวลาฉีดของเพิ่นก็คือ อ่าหกโมงเช้าฮอด สามสี่โมงเช้านะครับ หรือว่าตอนเย็นนะครับกับประมาณสี่โมงแลงนะครับ อ่าสี่โมงแลงกับฮอดอ่าหกโมงแลงนะครับอ่าตอนเย็นแต่กลางวันบ่แนะนำนะครับเพราะว่าเอ่อแสงแดดมันแห้งนะครับแสงแดดมันจ้ามันก็จะระเหยไปกับอากาศนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันจะบ่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับนี่ครับ
แล้วที่นี่น้ำที่ผสมกับฉีกกันอ่ากับ โฟร์ทรี นี่ น้ำแนะนำพี่น้องน้ำแบบใดครับสมมุติว่า
อ่าถ้าเป็นน้ำนะครับถ้าเป็นน้ำห้วยน้ำหนองนะครับน้ำคลองนะครับ เอ่อก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้ก็เป็นน้ำประปานะครับน้ำประปานี่ก็บ่อยากแนะนำปานใดนะครับแต่ว่าถ้าเลี่ยงบ่ได้ก็ใส่น้ำประปาก็ได้นะครับ
อืมก็คือ
แต่ว่าถ้า
น้ำที่ดีที่สุดก็คือเป็นน้ำธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ
ครับถ้าน้ำที่ดีที่สุดก็คือน้ำธรรมชาตินะครับ
ครับ
เออ
อ่าแนะนำให้พี่น้องใส่น้ำธรรมชาตินะครับถ้าสมมุติว่าเราหาบ่ได้จริงๆนะครับเราค่อยใส่น้ำประปาเนาะ
ครับ
นะครับก็จะมีเพราะว่ามันจะมีพวกกรดต่างๆเนาะ
ครับมันจะมีคลอรีนมีหยังนะครับเออ
บ่ว่าสิเป็น ครับ มันจะมีกรดด่างต่างๆของน้ำนะครับก็คืออย่าให้พี่น้องผสมกับน้ำธรรมชาตินะครับผสมกับเครื่องฉีดเฮา
จังว่าก็ ครับ ครับ ถ้าเป็นไปได้ก็น้ำฝนแห่งดีนะครับถ้าเป็นไปได้น้ำฝนแห่งดีนะครับเออ
ครับ อืมนะครับ
ถ้า ถ้าบ่มีนะครับก็น้ำประปาก็ได้นะครับ
ครับบัดที่นี่มันมีพิษมีภัยบ่ครับอ่าเฮาหักไปกินได้บ่นี่สมมุติว่า
อ้อยนี่ครับคือว่าเฮาหักไปกินได้นะครับนี่ครับเด็กเล็กเด็กน้อยก็กินได้นะครับนี่ครับบ่เป็นพิษเป็นภัยนะครับเพราะว่ามันเป็นชีวภาพนะครับนี่ครับนี่
มันกินได้บ่อ้อยแบบนี้ อื ม อืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองหักเบิ่งลองหักเบิ่งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวหักไปให้
นี่นี่นี่ครับนี่ นี่หัก
ลองลองลองหักไปกินเบิ่งครับ
เออ
นี่
นี่ครับ
หักเลยนี่
นี่ครับอ้อยนี่หักไปกินก็ได้นะครับนี่ครับนี่นี่ครับ
นี่ครับหักไปกินเลยพี่น้องอย่างแก่ๆมันหวานนี่
เออ หรือว่าจะ หรือว่าพี่น้องจะเอาไปรีดขายก็ได้นะครับนี่ครับจะเอาไปรีดน้ำขายก็ได้นะครับนี่ค้รับ
โอ
อ้อยนี่ครับบางทีนี่อ้อยหกเดือนนะครับนี่ครับนี่นี่อ้อยหกเดือนนะครับนี่สังเกตได้ลาวาถามันอยู่ปีหนึ่งเนาะครับจะได้ตัดนะครับ
อืม อืม
ปีหนึ่งหรือสิบเอ็ดเดือนนะครับ
ครับ
มันจะซ้ำใดนะครับนี่ครับ
โอ้
ตอนนี้เขาก็มาดูว่าเขาจะฉีดพ่นอีกได้บ่นี่ครับเพราะเขาบ่ได้เลยครับนี่
เออ
ถ้าฉีดอีกในล่มเลยครับนี่ครับ
โอ้ก็คือพ่อแล้ว
เออก็คือ
ก็คือต้องรอระยะเวลา
ครับต้องกลับว่าพ่อแต่ว่าเขาเบิ่งว่าเออ
อย่างเดียวดูแลรอบนอก
มันเข้าได้บ่กับตรงไหนมันบ่งามนะครับถ้าตรงไหนมันบ่งามเขาถึงฉีดเพิ่มเติมได้นะครับ
อืม ครับ อืม
ถ้าหม่องไหนมันบ่งามเขาก็
เดี๋ยวต้นต้น
เขาเขาก็ฉีด
เดี๋ยวหักเอาอีกเอาอีกเบิ้งอ่า
นี่ครับนี่
เดี๋ยวหักไปฝาก
นี่ครับเดี๋ยวเอาไปกินก็ได้นะครับมันเป็นชีวภาพนะครับนี่ครับ
ฝากเอาไปกินเนาะไปลองกินแล้วมึงมันบ่มีพิษเนาะ
เอามันบ่มีพิษมีภัยนะครับนี่
อ่าหักให้พี่น้องได้เบิ่งกันเบาะนานกรอบๆเลยพี่น้องนี่
อืม นี่ครับ กรอบนะครับนี่ครับ จะเอาไปกินหรือว่าจะเอาไปรีดน้ำก็ได้นะครับจะเอาไปรีดน้ำขายก็ได้นะครับนี่ครับ
นี่ แต่ว่าถ้าเป็นอ้อยรีน้ำขายก็อีกพันหนึ่งเนาะ
นี่ครับ ครับถ้าเป็นอ้อยรีดน้ำขายก็อีกพันหนึ่งนะครับ
แต่ว่า อืมแต่ว่าตัวนี้ถ้าเราได้ใส่อะมิโนแบคคู่กันนี่พี่น้องนี่คู่กันนี่มันก็จะเพิ่มน้ำตาลเนาะ
นี่ ครับมันจะเพิ่ม ซี ซี เอส นะครับนี่มันจะเพิ่มน้ำตาลนะครับมีซี
เออเพิ่มน้ำตาลเพิ่มอีหยังเข้าไป
ซี เอส หลายขึ้นนะครับนี่ครับ
อืม อู้หากกระดกเนาะ
น้ำหนักเขาก็จะดีครับ
หากมันกระดกเนาะ
ครับฮากกระดกนี่นี่ครับเบิ่งฮากที่ครับนี่ครับ
โอ้ยพี่น้องไปปลูกต่อได้สบายเลยครับนี่
นี่ฮากนี่ครับ นี่
นี่ครับ
นี่อ้อยหกเดือนนะครับนี่ครับ
อื
อ้อยหกเดือนตาฮอดอ่าสิบเอ็ดเดือนหรือปีหนึ่งนี่
ม
มันสิซ้ำไหนนะครับนี่ครับนี่
โอ้
จะว่าอยากให้พี่น้องเปิดใจใส่โฟที่นะครับบ่แม่นว่าปุ๋ยโรงงานบ่ดีปุ๋ยก็ดีแต่ว่าเฮาลดต้นทุนนะครับ
ครับ
เฮาจะประหยัดต้นทุนลงนะครับแล้วก็จะงามแล้วก็
อืม
ฉีดพ่นได้สบายๆนะครับนี่ครับ
อ่า ครับ
ฉีดพ่นได้สบายๆ
อืม
นี่อ้อยหกเดือนนะครับเขาบ่ได้เลยนะครับ
เขาบ่ได้
เออเขาบ่ได้เลยนะครับ
นะครับ อ่ะฝากโปรโมชั่นสำหรับพี่น้องผู้ที่สนใจสนใจ
ครับฝากโปรโมชั่นนะครับถ้าผู้ใดสนใจสนใจนะครับเออ
อ่า
ถ้าผู้ใดสนใจสนใจนะครับอ่า
มาดิถือ เอา
หนึ่งซองหกร้อยบาทนะครับ
ครับ
สามซองหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ หรืออะมิโนแบ็กหนึ่งขวดเล็กนะครับหกร้อยบาทนะครับ หรือจะเป็นอะมิโนแบ็กขวดใหญ่นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ หรือบางคนอยากได้อ่า หนึ่งกล่องนะครับหนึ่งกล่องมีอยู่สิบซองนะครับ
อ่า
สี่พันห้าร้อย บาทแถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับ
ครับ แถมเสือหนึ่งตัวฟรีไปเลย
ครับ ครับแถมเสื้อหนึ่งตัวฟรีเสื้อนำโชคนะครับ
ครับ
อ่าผู้ใดอ่า ได้เสื้อนะครับเสื้อนำโชคมันจะมีโพเงินโพทองนะครับ
อ่าของแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เงินทองไหลมาเทมานะครับอ่า
ครับ
โชคโชคมันหมานนะครับอ่าสำหรับมื้อนี้ก็พอวัฒนาเกษตรไร่นะครับ
ครับ
อ่าจะขออำลาไปก่อนนะครับจะมาพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆนะครับอ้อยก็ได้ครับบ่จนฮอดฤดูตัดนะครับว่ามันจะใหญ่ส่ำใดก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆ เอฟ ซี นะครับบ่ว่าจะเป็นไทยก็ดีลาวก็ดีกัมพูชาก็ดีนะครับ เอ่อขอขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อ่าเบอร์โทรนะครับอ่าศูนย์ เก้า แปด หก สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับหรือฟังบ่ทันนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับพอวัฒนาเกษตรไร่นะครับ
ครับ
อ่าเฮาส่งถึงที่รอรับได้เลยที่บ้านนะครับเอ่อผู้ใดสนใจสนใจก็โทรสั่งจองก็ได้นะครับ
ครับ ครับ โทรสั่งจองกันเขามาได้
หรือบ่เข้าใจก็โทรมาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับก่อนจะซื้อนะครับ
ครับโทรเข้ามา ปรึกษาได้นะครับพี่น้องครับ
ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขออำลาไปก่อนเอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับพอวัฒนาเกษตรไร่ก็จะพามาอัปเดตเบื้องเรื่อยนะครับอ้าวสำหรับมื้อนี้ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาใส่อีกบ่